นี่ยาตังลุยชอบแดกมากๆอืดนะทุกคน <laughs> มันเยอะดิ
แข็งเลยแข็งเลย
<laughs> แข็งเลย กินไอ้ที่ว่ากินเข้าปากก็ตบมือไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้อร่อยนะ ติดคอขอน้ำหน่อย พูดไม่ได้ เมียนที่บ้านมีไฟฉายเปล่า เอาถ่านไปใส่ ถ่านตากบ ทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่กับเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนอนบ้าง
ทีมงานโชกุนก็เปิดคลิปพร้อมยาสั่งลุยเลยนะ
ไปครับเดี๋ยว
ก็เราก็จะไปนอนกลางทุ่งกันนะวันนี้
ก็ ประมาณเดือนธันวาครับกลางๆเดือนก็
นี่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเดือนธันวาใกล้ๆปีใหม่แล้วเดี๋ยวปีใหม่เราก็จะว่ายรถกันแล้วนะ
กลางนาสักคืนนี่ก็
อ๋อเมื่อกี้
สัมภาระของเรานะ
ที่ดินไอ้มันดีดน้ำมันเต็มขาเลยอ๋อนี่มาจากนี่เนี่ย เดี๋ยวต้องเอาขี้ดินโรยนะครับ
นี่
ก็
สัมภาระของเรา
เราเอา
ก็เดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไป
คันนี้ไปนะเอา อีโก้งเราไปคันนึงแล้วก็รถไอ้บีมคันนึงนะ อันนี้ก็ทีมงานย่าสั่งเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้เป็น อี พี สามนะครับทุกคนก็คนก็เหลือแค่สี่คนนะเพราะไอ้น้องซีไม่มานะครับไปต่างจังหวัดนะ
นอนนาก็
นี่สัมภาระ
ทำไปสองคลิปแล้วนะ สำหรับปีที่แล้วปีนี้ก็เพิ่งทำคลิปแรกสำหรับคลิปนอนนา
มีเตามีขนม มีฟืนมีน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงอ่าจุดเราใช้
สองพันยี่สิบเอ็ดปีหน้า
บี สิบ นะทุกคน
อาจจะทำประมาณเดือนมกราอีกถ้ามันหนาว
นี่
ถ้ามันหนาวอาจจะทำอีกเนาะเดือนหน้า
ของ ใช่ใช่ทำ
อีกสักอีกสักครั้งของปีหน้า
แต่ถามว่าเรามานอนกันบ่อยไหมนาอยากมานอนบ่อยๆนะเพราะอากาศมันสบายนะครับ
นี่ครับไฟอีโก้อาจารย์บีก็
นี่เต็นท์แล้วก็
แจ้งมากเลยนะ
ผ้าห่มนะครับอันนี้เป็นไฟโก้งผมนะทุกคน
โอเคป่ะเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวปิดไฟดู เดี๋ยวเราต้องรอไอ้บีมนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางจะถ่ายคลิปให้ดูนะไปกันเลยนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้เร่งคันเร่งเลยนะให้ให้ใช้แรงเฉื่อยเครื่องเอานะ ไปให้ดูวิวตอนกลางคืนนะครับกับเครื่องโซล่าตอนนี้เราเปลี่ยนเรามาใช้โซล่าแล้วไม่ได้ใช้ บี สิบ แล้วนะครับ ซื้อโซล่ามาลองใส่ดูนะว่าจะ การขับขี่จะผิดกันไหมนะครับ เดี๋ยวก็เอามาเป็นเครื่องรุ่นเก่าด้วยนะเป็นเครื่องปั๊มบอสก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวเราคนขับเราก็จะรู้อยู่ นะครับว่าเป็นยังไงไอ้บีมก็ตามตูดมั้งหลังนะ ไอ้ไฟสีส้มๆนี่ไม่ใช่ มอไซค์นะทุกคนอีโก้งนะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปจอดในนานะทุกคน ที่ผมถ่ายกลางคืนนี่เพราะอะไรรู้ไหมคือตอนเช้าผมจะต้องมาแต่มืดไงกลับบ้านแต่มืดเพราะว่า จะไปฉีดยานาตอนเช้านะ ระวังโดนหางกระบะเด้อ เพราะต้องหลบบอย่าทางลุยก็ขี่มอไซค์ตามมาแล้วทุกคน เราก็ค่อยๆต๊อกๆเครื่องไปนะครับ เร่งหน่อยเร่งหน่อย เดี๋ยวจะดึกนะ ก็วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนก็คืนวันเสาร์กลับจากฝึกงานพรุ่งนี้วันหยุดก็นอนซะกลางทุ่งเลยนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่นาอีกทีนะทุกคนกลางไปแล้วให้บีมกลางต่อนะจะถ่ายคลิปนะทุกคน
มาม่า
กำลังแกะเดี๋ยวผมนอนกับไอบีมไอกิฟนอนข้างในนะเต็นท์ลุงลมนะ
ขาด
ผม
วันนี้มาสี่คน
มาสี่คนน้องซีไปต่างจังหวัด
น้ำ
ติดธุระติดธุระ
ติดธุระ
มีขนมเตา
นี่ละ รถไอบีมเอามาก็จะมี ขอไอบีมเป็นเจ้าโลก สิบเอ็ดแรงครึ่งนะทุกคนที่เราได้ยินต๊อกต๊อกต๊อกมากันนะ นี่โอ้ยบีมรอฐานมากระถังเลยวะ เนี่ยก็ของบนกระบะนะครับ มีหมอนข้างมุ้งไอ้บีมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วมุ้งครับ ใช้เต็นท์นะ นั่นก็เป็นไฟจากรถผมนะทุกคนไฟหน้า
จำจริงๆ
ก็เดี๋ยวเราจะถอยตูดมาชนกันแล้วก็จะนั่งทำกินกันข้างบนนะเฮ้ยดูขาดูแข้งกันด้วยอันตราย
เออเนี่ยกูลืมอย่าง
หน้าไฟ
กูลืมเติมเน็ตมาที่ผาย
เน็ตกูก็มีไม่เป็นไร เนี่ยทุกคนไปเดี๋ยวผมขอ
ลืมอย่างเดียวเลย
มี
ทำมานู่นไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันแล้วก็จะถ่ายให้ดูกันนะทุกคนก่อไฟแล้วนะวันนี้เอ้ยไม่วันนี้เลยตอนนี้ก็ให้บีมก่อไฟ
เผากระบะแล้ว
เผามันจะเผากระบะผมไงวะแล้ว ก็เราใช้ น้ำมัน บี สิบ เราเป็นเชื้อเพลิงนะครับผม สีม่วง <laughs> อันนู้นยาสั่งหน่วยยืนอันนี้ไอมินนะมอมีรับจ้างนะครับ
นี่ครับ ทีมงานญาติสั่งลุย
เดี๋ยวเราจะเฮ็ดอาหารกินกันนะครับเดี๋ยวจะปิดไฟรถคุยก่อนมั้งจะได้ไม่แทงตา
เออมึงจะเอารถมึงไว้ไหนไว้ใต้นี้ไว้ทางนอก
ก็จอดงี้แน่ เป็นไรแล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวรอผมทำอะไรกินก่อนเนาะแล้วก็จะถ่ายให้ดูกันอีกทีนะครับ
มันติดให้มึงไหมน่ะมามึง
ติดดิ เออเวลาหนาว
ไปบีตั้งรถตั้งอะไรเลย
เออเดี๋ยวจะตั้งละจะได้อยู่ข้างบนไม่ต้องเดินมาข้างล่างอันตรายนี่ต้มน้ำหม้อไฟเลยนะ
กำลัง
นี่ใช้แก๊สก้อนของอาย่าสั่งเลยนะครับ
นวดตกตีนเลยครับ
ไม่ดูกันโต๊ะจีนเลยไงแต่อยู่บนรถต้องเป็นรถจีนนะครับทุกคน ไฟนี่ก็แรงนะทุกคน
เดี๋ยวเอาขนมเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็ถ่าย
โอเคนะครับก็ไฟผมขี่ไปเอามาม่าที่บ้านมาเมื่อกี้นะแล้วออกมาดูโอ้โห อย่างแจ่มมามองมาไกลๆอ่ะ
แล้วมอไม่ได้มา
หม้อไม่ได้มานะครับก็เลยต้องใช้หม้อไฟนี้
โอ้โห นี่
ครับก็
นี่ข้างในก็จะเป็น
ดีนะ
นะครับ
ลูกหมูนะเอ้ยลูกชิ้น
นี่เนาะ
ครับก็
พูดผิดพูดผิด
นะครับทีมงานโชกุนก็นี่ครับ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเล่นเล่นมุก
ทีมงานย่าสังลุย
ทีมงานโชกุนก็นะครับ
ไปเล่นมุกไป
ปัญญาอ่อนนะครับก็ เอาเตามาแต่ไม่เอาหม้อมานะครับ
ปัญญาอ่อนเฮียเดี๋ยวเขาเรียกว่าลืมกูจะเอามาย่างหนู
อะไร
ต้องพึ่ง
ด้วย
อะไรเขามาย่างหนูกัน
เตาผมนะครับเตาแก๊สก้อนนะ
นะคุยมากและถีบติด
นี่
เดี๋ยวคุย
โต๊ะเลย
คุยมาก
เตาแก๊ส
เราเอา
ชิบหาย
หนูนามาแล้วทุกคนเอามาย่างนะ อีรอบที่แล้วก็เอาหนูนามาย่างเหมือนกัน
ก็ผิงไฟไปในตัวด้วยนะครับตอนนี้ประมาณสิบเก้า
บีน้ำล้นเลยบี
ไม่ล้นนักมันก็จะ
ล้นเนี่ยมึงเห็นขอบขอบไหม
เอ้ยล้นไม่เป็นไร
มีสิบแปดสิบเก้าองศาได้ไหม
ตอนเนี้ยประมาณสิบแปดองศานะ
เออ ก็ พิจิตรก็
บีมเลยปิดไฟดิเดี๋ยวจะถ่ายรูปซะหน่อย
ผมอยู่พิจิตรโซนภาคเหนือ
หันหันไปตรงนู้นย่าแซงเลย
อยากรู้เปล่าว่าว่ากี่องศา
จะถ่ายไฟ
เนี่ยก็ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรกันเรียบร้อยครับ
นี่ เห็นเห็นแก๊สไหมเปลวแก๊สไหมทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวเรา
อ๋อยี่สิบสี่องศา
ย่างเรื่องอะไรกิน
บ้านวังถ้ำ
ไม่จริงอะ
อ๋อมันมันอยู่เขตบ้านบ้านวังถ้
บ้านบ้านวังถ้ำ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบสี่องศา
ำแต่นาฬิกา
ยังไงก็ไม่ใช่
นาฬิกากูสิบแปดนะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไงก็ไม่ใช่ยี่สิบสี่องศา
ไม่รู้จะเชื่อของใครนะนาฬิกาผมสิบแปดไอ้บีม
จริง
ยี่สิบสี่นะครับแต่เย็นจริงๆตอนนี้เย็นมาก
ตอนนี้เย็นอยู่นะอยู่กลางนาเนี่ย
ไม่ใช่เย็นนะตอนนี้ค่ำแล้ว ถ้าเย็นมันต้องประมาณหกโมงหรือหนึ่งทุ่มใช่ไหมเนาะ
มัน มันวัดที่สถานีวัดที่ตรงนี้
เนี่ยนะครับไอ้นี่ก็
บ้านดงเซ
เออมันวัดที่สถานี
อ่ามอมินรับจ้างครับแต่วันนี้น้องซีไม่ได้มาอย่างที่บอก
ตอนตอนตอนเช้าเช้าอ่ะประมาณสิบแปด สิบองศาประมาณเพราะว่าตอนเช้าเช้า
ใช่โชกุนก็ ติงตองไปแล้วนะเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้
ถ้าถ้าเต้นช้างนี่ถ้าเต้นช้าง
บ้องเยอะ ไหนเนี่ยขอขอดู เอ็ม วี นะครับ อยู่ไหนอ้าว
อ่ะเองนะ
อ๋อเป็นนี่นะทุกคน
ช้างช้าง จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ
บ้าไม่โดนนัก ได้หนูมาจากกลางทุ่งนะเกี่ยวข้าว เดี๋ยวเราก็จะย่างเลย ข้อไข่ในลาวไอเวน ไฟมันแรงไปป่ะ ร้อน เฮ้ยขาหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตับแลบแล้ว จาจานใช้ดีมึงเปิดเปิดเพลงที่มัน
เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟมันแรงเกินว่ะเดี๋ยวขี้เถ้าหมกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้น
ทุกคนก็ กำลังซ้อนน้ำใส่นะเอาเตามาอย่างดีแต่ไม่เอาหม้อมาบ้าไปแล้ว ต้องเฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ดิชิบหายยังไม่ ยังไม่เอาน้ำร้อนออกเลยเหมือนกันน้ำเย็นใส่แล้ว
มึงทำกันเลยเดี๋ยวกูจะจัดของวางแล้วกูจะถ่ายรูป
ใส่ใส่ใส่เลยเปะล่าจะได้ร้อนไปเลยทีเดียว
แป๊บเดียวมึงตักน้ำให้เต็มกันก่อนเลย
เฮ้ยแล้วหนูมึงอ่ะหนูไม่วางไง
ย่างเลยเพราะไฟมันยังแรงอยู่
ใส่เลยปะ
แป๊มยังกูยังไม่ได้เลย ให้มันใส่กันให้หมดก่อน
นี่น่ะขนมกูด้วยนะขนมกูอ่ะ
เออจัดของมันก็จะได้วัดวาง
ก็วุ่นวายนิดนึงนะทุกคน
ให้มันดูเยอะ
นี่ดูมันวางกัน
ถ่ายถ่ายถ่าย
ๆนะ
ที่ผ่าย
ถ่ายถ่ายอวดไอ้นะ
มึงทำเป็นโปรยข้าวให้นกพิราบเลยไอเวน
ก็ได้ดูมีเยอะๆไอ้
น้องมินน้องมิน โทษดู กุ๊ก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 เอ้ย
เอายัง ใส่แล้วนะ
ไปเรื่อยๆทุกคนก็
เอายัง
กำลังย่าง
โอ้ยเอ้ยมันดู
กูรู้มึงชอบไอ้บี
ลำไย กล้องผมอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคนคืนอ่ะ กล้องไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ถือว่าถ่ายได้นะ
แล้วนมใครวะใครมา
ไอ้กิ๊บไปดิจะใครอ่ะให้มีนไฟส่องหนูเลย <laughs> เปิดไฟส่องหน้าตัวเองแล้วมันก็สะดุ้ง นี่หนูนาตัวเบ้อเร่อเลยนะ ตัวเท่าฝ่ามือ เล็กกว่าฝ่ามือหน่อย ถ่านมันเยอะจัดนะเราก็ต้องคอยดูนะครับ
นี่เราต้องเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เว้ย
โอ้ จบสักเพลงไหมเนี่ย มาม่าก็ต้มรอนะครับ
ได้แล้วนะ
ก็อันนี้อาจจะลกๆเล็กๆหน่อยนะเพราะมันไวจัด
ได้ยังอ่ะ
แป๊บนึงเดือดยังอ่ะ
ยังอ่ะ
หน่อยยังผมหายยังไม่ร้อนเลย ดูมันดูมันมึงเต้นเป็นไหมไทยเลยนะ นี่ไฟยังอ่อนนะทีแรกโอ้โหลุก ไฟลุกแบบเผาควายได้ตัวอะ
พ่อ
ถ่านมันจะเอามากุเผารถผมนะมันมาล่อมาเป็นกระถังเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมดับตะเกียงนะตื่นเช้ามาก็บ่ากูไหม้หมดเลยนะ
บีกูดูแล้ว เฮ้ย
นะเรา นี่ยาตังลุยชอบแดกมากๆอืดนะทุกคน <laughs> มันเยอะดิ
แข็งเลยแข็งเลย
<laughs> แข็งเลย กินไอ้ที่ว่ากินเข้าปากก็ตบมือไม่ใช่อะไรนะไม่ได้อร่อยนะติดคอขอน้ำหน่อยพูดไม่ได้ เมียนที่บ้านมีไฟฉายป่ะ เอาถ่านไปใส่ ถ่านตากบ อ้าวอ้าวสมัยก่อนมีนะตากบอ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายแล้วก็จะคุยแบบเล่นๆ สนุกสนานไปนะทุกคนมึงจะเอาหม้อมาทำไมไอ้กาพูดผิด คนไทยนี่บ้าบอแล้วใช้กาต้มน้ำเลยเนาะ เราก็ เอาผงมาม่าโรยนะผงอ่ามาม่ารสต้มยำกุ้งนะทุกคน
แทบไม่ต้องใช้เลยมั้งไอ้ยากันยุงไม่ต้องใช้หรอ
โรยไปที่หนูนานะ
มียากันยุงใช้มั้ยเนี่ย
เพราะอาทิตย์ที่แล้วไม่ต้องใช้ยุงไม่มีอะ อาทิตย์ที่แล้วเรา
บีม
ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
เปิดเอาแก้วใต้เบาะมาเลย
อีพีที่แล้วนะ เราลองเอาผงมาม่าโรยเพราะไอ้กิฟมันไม่กินเผ็ดไงก็เอาผงมาม่ากิฟโรย
เปิดเอาแก้วใต้เบาะ
ปรากฏว่าอร่อยทุกคน อร่อยจนต้องกลับบ้านนะตอนเช้าไม่ใช่กลับไปเอาใหม่นะไปขี้นะครับพูดเหมือนทีมงานย่าสังลุยนะเมื่อกี้ก๊อปมานะครับฮะ
เฮ้ยเปิดไม่ได้ใต้เบาะอ่ะ
เปิดเที่ยงก็ติดใต้ถุนห้างอ่ะปะเถอะก็อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยทุกคนแต่ก็คุยกันเป็นภาษาเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนกันจริงๆไปคุยคุณท่านอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะไงมันต้องมึงกู
ใช่ครับเพื่อนกันไง
นะครับถึงจะรู้เรื่อง อือหือ นี่มันใช้เชื้อเพลิงอะไรวะเนี่ยเตากูควันเยอะชิบหายเลย
เฮ้ยทำไม
หรือวาวรั่วป่าวะเนี่ย
หนูหรืออะไรอะ
หนูหนูไม่ใช่แมว
หนู หนูหรืออะไรวะน่ะ
เออลุงงี้แวะเอาไอ้เนื้อตรงนู้นมาก็ดีอ่ะ
กินปะ
ไอ้ ตัวเหี้ยโดนรถชนตายเน่าอยู่ตรงนั้นไม่น่าจะเอามายากเลย
ไอ้บีมันกินยังอ่ะ
เขากินกันหมดแล้วเหลือมึงเนี่ยมาม่าอืดแล้วเนี่ยมึงดู
เป็นไงครับท่านผู้ชม
มันไปขี้มาแล้วทุกคนดูมาม่าอืดหมดเลย เอาละซื้อมามึงซื้อมาหกบาทตอนนี้เหลือสิบบาทแล้วเพราะมันเยอะเพิ่ม
อย่าดิอายเขาอย่าอย่าพูดอายเขา
สุกแล้วนะทุกคน
มึงไม่ใส่อ่ะ
ไอ้มินมินมาลองชิมดิ
มึงใส่แค่แก้วเดียวไอ้หำ
เป็นไง มันกำลังเถียงเรื่องอะไรกันไม่รู้
กูร้องก่อน
ไอ้บีกูดูแล้วมันคงไม่เต็มไอ้เหี้ยน่ะ
นะคุณ อ่ะลองกินได้เนาะ
บีเฮียเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลง
ฉีกฉีก ฉีกกินเลย มึงทำอย่างกันหนูกูเน่าจริงๆนะมึงเลยทำท่าจับนี่หนัง อันนี้เป็นหนังที่เราไม่ได้ลอกนะทุกคนเอาขนเอาขนออกเดี๋ยวเอาลอง
หนังอะไรหนังควายอ่ะ
นี่มีบีมนะนั่นแดกแล้วมินนั่นแดก
มันจะออกหวานๆปะวะ เป็นไงอร่อยไหมถ้าอร่อยบอกอร่อยถ้าไม่อร่อยขากทิ้งเลยตรงนี้แหละ
ตอนนี้
ครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วเนาะ อย่างว่าดึกแล้วนะครับก็พรุ่งนี้จะต้องไปฉีดยาแต่เช้านะครับอาจจะตื่นมาตีห้าก็จะถ่ายคลิปปิดคลิปตอนเช้าเช้ามืด ก็ ก่อไฟผิงกันนะเพิ่ง ดับไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะขึ้นนอนกันละเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันหลี่วะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้างกันเลยนะทุกคน
อะไร
มันมันหลี่วะ
ว่า อะไรอะ รีอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็แจ้ง
ไฟมันน้อย
นี่ อากาศเย็นมากครับทุกคนบอกเลย
แฮ่
อ้าวสามเณร
ฮ่า
สามเณรหนีวัด
ฮ่า
แห่เหี้ยอะไรแล้วก็ถีบซะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ
ครับทุกคนก็
เข้านอนแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะนอนกันแล้วนะก็เจอกันพรุ่งนี้ตอน ประมาณตีห้านะเดี๋ยวผมก็จะขับพี่โก้งกลับบ้านนะครับเรากลับก่อนนะเพราะไอ้บีมก็ นอนเดี๋ยวจะไล่บีมไปนอนเต็นท์ในกิฟนะรอเช้าๆก่อน
ไล่ด้วย
แล้วก็จะเก็บของไปก่อนเพราะว่าเช้าต้องไปฉีดยาสี่สิบกว่าไร่นะไปสี่คน
มึงไปเงียบๆนะอย่าให้ได้ยินเสียง
ไอ้สัตว์อีโก้งกูไม่ใช่จักรยานจะได้เงียบ
ดูแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้านประมาณตีห้ากันเนาะ
ใช่ไหม
เอาก็กลับพร้อมกันเอง
อืมไม่ถึงตีห้า ทุกคนเนี่ยดู
ก็หกโมง
ลม
ลมแรงนะดูข้างบนนี่
ลมแรงนะดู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 ลมพัดเนี่ย ดูดูข้าง
หลอก
ไป
หลอกครับลมลมลมธรรมชาติเลย
แฟลชทั้งหน้ากูไม่มี
ลมข้างหน้าเลยนะ
นี่ก็นอนกันสองคนนะครับ
ครับผม
มี
อืม
เปิดเพลงคนมีคู่
ไปทุกคนเจอ
อะไร
ที่ต้องอยู่คนเดียว
กันเช้านี้ครับเอ้ยเช้าพรุ่งนี้ครับเอ้ยเช้าวันนี้ครับทุกคนตีตอนนี้ตีหนึ่งละ
เช้าพรุ่งนี้ไหมอะ อ๋อก็เป็นวันนี้แล้วครับผม
ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะครับก็ เดี๋ยวจากกันในคลิปนี้เลยนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมเลยนะวันนี้ก็ มานอนนากันนะครับ